นี่เริ่มพอมีแดดก็เริ่มร้อนนะครับ สวัสดีครับคุณธนงครับผม ขอบคุณที่มาทักทายนะครับผม ขอบคุณนะครับที่มาทักทายครับ ใครมามั่งเนาะสวัสดีครับ คุณแล้วแต่วาสนาครับ ขอบคุณที่มาทักทายครับ นะครับผม ขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะ ความรักที่มาให้หัวใจพลังบวกนะคะ ทักทายเพื่อนๆมานะครับ คุณแล้วแต่วาสนาขอบคุณครับ คุณธนงสวัสดีครับ คุณธนงรักเดียวสวัสดีครับ คุณธนงรักจริง สวัสดีครับ ขอบคุณหัวใจพลังบวกนะครับ ที่มาทักทายกันนะครับ นะ เป็นยังไงมั่งเนาะร้อนกันไหม ร้อนไหมร้อนไหม นะคะ คุณธนงสวัสดีคุณแล้วแต่วาสนานะคะผม ขอบคุณครับ สงสัยแหม่มจะนั่งอยู่ตรงนี้ได้พักหนึ่งแหละนะ เพราะว่า ต้องไปชาร์จแบตนะคะ ต้องไปชาร์จแบตนะคะ ทุกคนเนาะ เหลือ 19%เองนะครับ ต้องไปชาร์จแบตเด้อ ก็มานั่งชมวิวใต้ต้นขนุนอีกแล้วครับท่านนี่ครับ ใต้ต้นขนุนครับผม นะครับ มีลูกเล็กอยู่ลูกหนึ่งตองแต่งนั่นน่ะ นะครับผม สวัสดีคุณบุภาจ้า ขอบคุณนะคะที่มาทักทายจ้ะ นะคะ ให้น้ำมา3 แก้ว อากาศร้อนเหรอคะคุณบุภา ให้น้ำมาตั้ง3 แก้ว อากาศร้อนเหรอจ้า นะคะ ขอบคุณสี่กำลังใจเด้อนะคะ แล้วแต่วาสนาสวัสดีคุณธนงคุณธนงสวัสดีคุณบุภานะคะ คุณแล้วแต่วาสนาสวัสดี คุณ บุภานะจ๊ะ คุณธนงสวัสดีคุณบุภานะคะผมขอบคุณค่ะนะคะ คุณบุภาสวัสดีคุณธนงทุกล่างนะจ๊ะให้น้ำมา3 แก้วแสดงว่าอากาศร้อนใช่ไหมคุณบุภา นะจ๊ะ เนี่ย นี่ค่ะ กล้วยบัวเนาะ กินก็กินไม่ได้ ได้แต่สวยอย่างเดียวนะคะ กล้วยบัวจ้ะเนี่ย ออกปีละออกปีปีเขาสวยนะ ปีเขาเป็นสีชมพูเนาะ กาบกล้วยก็สวยนะคะนี่ กาบปีอ่ะสวยเนาะกล้วยบัวนะคะ เนาะ กินก็กินไม่ได้ได้แต่ความสวยนะคะ ทุกคน ปลูกไว้เพื่อความสวยนะจ๊ะ นี่แหม่มดึงหน่อออกไปหลายหลายหลายหน่อแล้วนะมันเยอะเกินไปเนาะ เหลือเอาไว้4-5 หน่อเนาะเขาจะได้แตกใหม่ได้นะคะ นู่น ปลูกเป็นแถวไปนู่นนะคะ นะคะ ก็ความสวยก็มีอยู่แหละนะ สวยจริงแหละ เหมือนดอกบัวเลย ก็ถึงเรียกกล้วยบัวเนาะปลูกเพื่อความสวยงามนะ แต่ถ้าแต่งก็น่าจะสวยเนาะบางคนเขาจะตัดก้านออกนะ ก้านใบออกนะ จะได้เห็นดอกบัวเด่นๆนะคะ คุณบุภาบอกหนาวไหมจ๊ะหน้าหมุน <laughs> โอ้ย มันจะมาหนาวอะไรตอนนี้ คุณบุภา โอ้ย ร้อนไหมจ๊ะหน้ามน หน้าฝน ผ่านพ้นเลยไป นี่ต้องร้องแบบนี้นะคะ คุณบุภา นะจ๊ะให้หัวใจกอดกอดหัวใจพลังบวกมา แล้วสารพัดนึกมานะคะ ขอบคุณจ้ะนี่ท้องฟ้าเมฆเยอะอีกแล้วนะคะ เนี่ย ท้องฟ้าขาวโพลนเลยนะ เมฆเยอะค่ะ นะก็จะมีบางจุดเหมือนกันนะที่โล่งๆเนาะ นะคะ แดดก็ จ้าบ้างหุบบ้างสลับกันไปนะคะ นี่เมฆทั้งนั้นเลย นี่ก็เมฆนะคะนี่ เนาะเนี่ยเมฆก้อนนี้ก้อนใหญ่ กำลังบังแดดอยู่นะเมฆก้อนนี้นะคะ ก้อนใหญ่มาก กำลังบังแดดอยู่นะจ๊ะนี่ค่ะ เนาะ ขอบคุณนะคะ6ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม สงสัยเราต้องเดินกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าแบตจะหมดแล้วครับ คุณธนงอีอี อีอีไป อีอี เราเจอเพื่อนเรา ทุกคนเราเจอเพื่อนเรา เพื่อนเรามาแอบตรงนี้ ทุกคน นี่มาเจอเพื่อนเรา นี่เราเจอเพื่อนแล้ว นี่มาหลบแดดอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน